วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงไม้ตะเคียนข้างบ้านลุงพลกันสักหน่อยนะครับ และล่าสุดนะครับทางกรมป่าไม้ก็ได้พิสูจน์ออกมาแล้วนะครับ ว่าไม้ตะเคียนข้างบ้านลุงพลนั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นแค่ไม้มะค่า แต่บางกระแสนะครับ ก็ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ามันเป็นไม้ตะเคียนหิน ซึ่งไม่ใช่ไม้ตะเคียนทองอย่างที่ชาวบ้านเข้าใจนะครับ และล่าสุดนะครับก็เห็นว่าทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับ ก็เข้าไปแจ้งความเรื่องไม้ตะเคียนนี้ที่สภ.กกตูม และได้บอกว่าก็ให้ชาวบ้านและลุงพลนะครับ ดูแลต้นไม้ต้นนี้เอาไว้ละกัน ส่วนจะต้องดำเนินการอะไรต่อไหมทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้แจ้งให้ทราบนะครับ และล่าสุดช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะครับ ก็ไปนั่งสัมภาษณ์ย่าอาชิ ผู้ที่อยู่เคียงข้างลุงพลมาโดยตลอดนะครับ และก็เชื่อและศรัทธาในต้นไม้ตะเคียน แม่โสระพีเป็นอย่างมาก เพราะมีคนมากราบไหว้และขอพรและสมหวังกันมากมายนะครับ จน FC เนี่ยต้องจ้างให้ย่าอาชิ รวมถึงป้าจำลองและชาวบ้านแถวนั้นนะครับ มารำแก้บนกันให้เยอะมากๆ ซึ่งย่าอาชิเองนะครับ ก็ได้เปิดใจพูดทั้งน้ำตาเลยนะครับว่าเรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้น ไม่น่าจะมีการกลั่นแกล้งกันเลย มันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องใหญ่อะไร และที่สำคัญนะครับ เจ้าแม่โสระพีนี้ เขาก็ประทานโชคลาภประทานพรให้ทุกคนสมหวัง ใครขออะไรก็ได้ ถึงแม้จะพิสูจน์ออกมาแล้วนะครับ ว่าไม่ใช่ไม้ตะเคียนทอง แต่ย่าอาชีก็ยังศรัทธาอยู่เหมือนเดิม เพราะเจ้าแม่โสระพีนะครับทำให้หมู่บ้านเนี่ยมีความเจริญ และที่สำคัญนะครับทำให้ชาวบ้านและย่าอาชีเนี่ยมีรายได้ในการรำแก้บนให้กับ FC นะครับ คนไหนที่เขามีโชคมีลาภกับเจ้าแม่โสระพี อ่านข่าวไปแล้วก็รู้สึกเศร้าไปด้วยนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ ไม่รู้ว่าหลังจากนี้นะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องให้ FC นะครับเฝ้าติดตามกันต่อ และก็ขอให้ FC นะครับเป็นกำลังใจให้กับลุงพลและป้าแตน และชาวบ้านทุกๆคนนะครับในหมู่บ้านกกอก ให้ผ่านช่วงวิกฤตการณ์อันเลวร้ายนี้ไปให้ได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ